วันนี้บริษัทรับเหมาก่อสร้างเรนโบว์มาอีกแล้ว
โอ้
อุ้ยพ่อ คืออิงลืมบอกไปแล้วว่าบ้านที่เราจะสร้างในวันนี้จะเป็นบ้านต้นไม้ซะด้วยว่าตอนนี้ก็กำลังทยอยสร้างไปเรื่อยๆนะเนี่ย คือเรากดสร้างรัวๆได้เลย เพราะไม่ต้องไอ้นี่ผลผลิตทางการเกษตรอีกมาแล้วมี หัวไชเท้าใช่ไหม มีมะเขือม่วง มีส้ม มี อะไรอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นส้มและมะเขือเทศนะอีกเพิ่งสังเกตอีกเหยียบผลผลิตทางการเกษตรตอนนี้คือเละไปหมดแล้ว
เละหมดแล้ว
ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเรนโบว์ด้วย วันนี้ไปดูคลิปนี้เลยจ้า วันนี้บริษัทรับเหมาก่อสร้างเรนโบว์มาอีกแล้ว
มาจัดการ
ซึ่งวันนี้คือเราจะมารับบทเป็นลูกหมู3ตัวกันพ่อ <laughs> ใช่ไหมมาสร้างบ้านนะพ่อ
ใช่
โอเคแล้วเราจะมาเริ่มสร้างบ้านกันดีกว่านะทุกคนนี่
Let's go
อุ้ยพ่อ คืออิงลืมบอกไปแล้วว่าบ้านที่เราจะสร้างในวันนี้จะเป็นบ้านต้นไม้ซะด้วยพ่อ
ครับ
ซึ่งพ่อคิดว่ามันจะต้องใหญ่มโหฬารอลังการแน่เลยพ่อ ซึ่งเราก็มีเงินเตรียมมาตั้งนานแล้วพ่อ ตอนนี้มี 4,500 เราจะมาทำการ สร้างบ้านต้นไม้ต่อไปเรื่อยๆดีกว่านะพ่อนี่
ต้องสร้างบันไดลงไปก่อนใช่ไหม
ใช่ เราสร้างบันไดก่อนดีกว่า จะได้แบบขึ้นลงมาได้พ่อ ไม่งั้นเราอาจจะลงไปแล้วก็ขึ้นมาบ่ได้นะ
บ่ได้นะ บ่ได้นะ
อุ้ยพ่อ พอไปไปมาไม้มีเงิน 5,000 แล้วว่าเดี๋ยวไปเก็บเพิ่มนิดนึง ตอนนี้ก็ 6,000 เรียบร้อยแล้วพ่อ อีกตื่นเต้นว่าเราจะได้มาสร้างบ้านอยู่กับธรรมชาตินะ แล้วก็ตอนนี้น้องเรนโบว์อายุ 19 แล้วพ่อ น้องเรนโบว์มหาลัยปีที่1แล้ว ฉะนั้นเราก็ เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างได้ไม่ต้องเรียนหนังสือแล้วนะ น้องเรนโบว์มาเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างดีกว่าพ่อ <laughs> โอเคว่าตอนนี้ก็กำลังทยอยสร้างไปเรื่อยๆนะเนี่ย คือเรากดสร้างรัวๆได้เลย เพราะไม่ต้องไอ้นี่เลย
ครับ
นี่พ่อ ตอนนี้เริ่มมีต้นไม้แล้วก็แสงไฟแล้วนะพ่อ ตอนนี้คิดว่า อุ๊ย มีหลังคาแล้วด้วยพ่อ
ครับ
อีกคิดว่ามันจะต้องดีแน่นอนพ่อแล้ว
ไปไหนวะเนี่ยอ๋อ
คือบริษัทของพ่อเป็นไงบ้างแล้วตอนนี้เนี่ย
กำลังเริ่มสร้างทยอยกันสร้างเรื่อย
แล้วเราก็ทยอยสร้างเหมือนกันพ่อตรงนี้ก็มีต้นไม้อีกอันหนึ่งแล้วคิดว่าบ้านต้นไม้มันจะต้องมีต้นไม้เยอะแยะแน่เลยพ่อเนี่ย เป็นกระถางก็มีนะเฮ้ยคิดว่าเราสามารถเลยนะเหมือนแบบจะมีอุปกรณ์เกษตรมาด้วยนะพ่อ ถ้าเพราะว่ามันอยู่บนบ้านต้นไม้เนี่ย มันก็ต้องมีอุปกรณ์การเกษตรเยอะนิดนึงใช่ไหม
ๆใช่
แต่จริงๆก็อยากได้บ้านต้นไม้จริงๆนะ
โอ้ไฟสว่างแล้ว ไฟสว่างขึ้น
อ้าว ตก ล่วง เมื่อกี้ไปซื้ออะไรบางอย่างมาโอเคขึ้นมาได้แบบจะเปิดรัวๆแล้วนะรอบนี้คือจายังไม่ไปเก็บเงินนะให้มันเหลือประมาณ
อ้าว
8,000 หรือ 7,000 นิดนึงอีกคิดว่าเราควรไป เก็บเงินก่อนดีกว่านะอันดับแรกเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะเงินหมดก็ได้นี่พ่อมีประตูเข้าห้องนอนแล้วเนี่ยใช่ไหมห้องนอนแน่เลยหรือเปล่า
โอ้เร็วจังเลย
โอ้พ่ออุ้ยเหมือนจะเป็นห้องการเกษตรนะห้องแบบ ปลูกต้นไม้ห้องเพิ่มส่วนของบ้านมันจะเป็นห้องงานประดิษฐ์สำหรับผู้ใหญ่พ่อ เดี๋ยวเอ็กจะทำคลิปอะไรนะเลือกว่าน้องเรนโบว์จะไปเป็นอาชีพอะไรด้วยนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ยังก่อนดีกว่านะโอเค คือเอ็กเนี่ยเปิดรัวๆไปก่อนนะถ้าเงินมันเข้าเป็นหมื่นเนี่ยพ่อเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ตอนนี้หมื่นแล้ว
โอ้พ่อที่มี 11,000 แล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นห้องอะไรหนอ อุ้ยอีชอบห้องนี้เหมือนกันนะเนี่ยพ่อห้องนี้ดูสวยดีนะอุ้ยกระจกสวยอะพ่อชอบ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 ด้านบนมีอะไรต่อด้านบนก็มีไม้มีอะไรให้เราได้เก็บของกันเยอะแยะโอ้โหเงินเหลือ 7,000 จ้าไปเก็บก่อน
ลดเร็วนะเงินนะลด
ลดเร็วเหมือนกันนะพ่อเงินนะอุ้ยแต่คิดว่านะไม่เป็นไรหรอกมั้งพ่ออุ้ยเราก็แค่แบบ เปิดไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจอะไรเลยพ่อนี่อันนี้ก็จะเป็นการ สร้างอะไรบางอย่างนี่แหละพ่อ
เหลือ 800ตอนไหนงง
เอ้าพ่อเหลือเป็นร้อยแล้วเหรอเงิน
เออ
โอเคนั้น
เอาเงินก่อน
เราเล่น Money Simulator แทนดีกว่าไหมแทนที่เราจะเล่น Tree House Tycoon ตอนนี้กำลังเปิด คือบ้านต้นไม้เรามันจะต้องมีน้ำอาหารอะไรด้วยเพราะว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กันเราจะจริงจังแล้วนะพ่อ
เร็วมากเลยอ่ะจาก10,000เหลือ500เนี่ย
แปลกประหลาดยิ่งนักเนาะโอเคอุ้ยพ่อนี่ผลผลิตทางการเกษตรอีกมาแล้วมี หัวไชเท้าใช่ไหมมีมะเขือม่วงมีส้มมี อะไรอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นส้มและมะเขือเทศนะ โอเคอุ้ยพ่ออีกคิดว่าเมื่อกี้อีกเพิ่งสังเกตอีกเหยียบผลผลิตทางการเกษตรตอนนี้คือเละไปหมดแล้ว
เละหมดแล้ว
<laughs> โอเคมันดูไม่เละอย่างที่คิดอุ้ยพ่อเนี่ย อีกคิดว่าตรงนี้มันเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่แท้ทรูเมื่อกี้เผลอเหยียบอีกแล้วโอ้แปลกประหลาดอุ้ยไปหยิบไปเก็บเงินก่อนพ่อเงินนี่เกือบจะหมดแล้วเนี่ย
อืมพ่อหมดแล้วเนี่ย
เก็บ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 
งอ
ตอนนี้มี 20,000 เรียบร้อยแล้วพ่อเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกมากเลยพ่อจริงนะ อีกคิดว่าบ้านต้นไม้ของเราเนี่ยแบบแปลนบ้านต้นไม้ของอีกเนี่ยอีกไม่ได้คิดแบบแผนขึ้นมาเลยนะพ่อ
ทำไมอ่ะ
คือสร้างยังไงก็ได้ด้วยแหละพ่อจริงคือถ้ามันเป็นรูปร่างโมซั่วเนี่ยอีกยังยอมพ่อถ้าเป็นจริงนะ อีกก็จะยอมเพราะว่าอีกไม่ค่อยเก่งเรื่องการสร้างและการบิวนะทุกคน โอเค นี่พ่อบ้านต้นไม้มันก็ต้องมีห้องน้ำด้วยพ่อเผื่อเราปวดอึปวดขี้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเงินเหลือ 3,000 จ้า ทำไมมันลดเร็วจังเลยอะไรหรอ
สร้างไม่ถึงข้างหน้าเหรอพ่อยังไม่ถึงเลย
โหพ่อ ค่อยๆสร้างใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อีกรีบเลยนะพ่อเดี๋ยวนะอีกจะต้องอุ๊ยอะไรเนี่ย โอ้โอ้ พ่อฉันลอยได้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะพ่ออย่าบอกนะว่าเจอผีหลอกนะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เมียน15,000แต่ลบไป1,000ทำไมมันเหลือ13,000แล้วอ่ะมันดูแปลกๆแล้วนะพ่อ
งงมาเลย
แล้วต่อไปต้องไปสร้างอะไรต่อตรงนู้นไงโอเค โอ้ตรงนี้มีผลผลิตทางการเกษตรอีกชอบตรงนี้ก็มีเก้าอี้ให้เรานั่งด้วยอ่ะสบายจังเลยนะ โอเคต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นโซนไรดอ ไหนลองสำรวจดูก่อนสิเหมือนจะเป็นโซนห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องครัวห้องอะไรพวกนี้นี่แหละ แต่อียังไม่ค่อยสนใจนะเดี๋ยวขอมาเก็บเงินก่อน โหพ่ออีกหวังนะว่าเผื่อเราจะมี เพื่อนมาเที่ยวเล่นเยอะแยะเลยนะพ่ออู้ยคิดว่าจะเปิดที่นี่ให้เพื่อนได้มาเที่ยวเล่นแล้วแหละพ่ออีกจะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ เหล่าประชากรทั้งหมดในเมืองยูนิคอร์นของเราแล้วพ่ออู้ตื่นเต้นและดูทุกคนบ้านต้นไม้เรามีแบบนี้นะทุกคนนี่แบบแปลนบ้านต้นไม้เราโอเคอีกคิดว่ามันจะมีต้นไม้บ้านต้นไม้สองฝั่งฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งผลผลิตทางการเกษตรระหว่างที่เราแบบปวดฉี่ในการปลูกต้นไม้อยู่เราก็ไปฉี่ได้ตรงนี้เหมือนจะเป็นที่นั่งพักหรืออะไรบางอย่างนี่แหละ นี่ก็จะมีอุ๊ยหลังคาลอยได้อีกแล้วทุกคนงงมาก อู้ คือแบบเนี้ยอีกตื่นเต้นมากเลยนะที่จะได้มาเล่นเพราะเนี่ยคือแบบเนี้ยมันเป็นแบบอะไรนะ Mega Treehouse Tycoon พ่อซึ่งเป็นบ้านต้นไม้ที่เราสร้างแล้วมันใหญ่มาก
ครับ
ตายแล้วเหลือเงิน1,700
ไว้เพลินนะดิ
โอ้พ่อ ดูเงินสดที่จะเก็บสิมี
ว้าว
25,000แล้วเก็บก่อนเลยอันดับแรกเลย นี่ชิงกระชุ้งไปเลยนะพ่ออุ้ยพ่อสร้างถึงไหนแล้ววะ
เนี่ยไอ้ข้างหลังเนี่ย
โอ้พ่ออีกสร้างมาถึงด้านหลังแล้วนะตัวเนี้ยคือไอ้พวกเนี้ยพ่อไอ้ตรงเนี้ยไอ้คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบพวกแบบ สถานที่เราจะได้สร้างบ้านต้นไม้คิดว่า
เออ
ต้องมีเรือนกระจกด้วยหรือเปล่า อย่างเงี้ยคุณถ้าไม่มีเรือนกระจกไม่ได้แล้ว เงินหมดเงินหมดไปเอาก่อนไอ้คิดว่าบ้านต้นไม้มันเหมาะกับเรือนกระจกดีนะพ่อไหนเดี๋ยวขอไปสำรวจด้านล่างบันไดบ้านก่อนด้านล่างมันก็เป็นพื้นที่ให้เราได้วิ่งเล่นเนี่ยแหละพ่อวิ่งเล่นกระชุงกระชิงเนี่ยแหละ
อ้าวล่วง
อ้าว